กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่สอง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพรอยู่ตลาดบ้านเหล่านางามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจราคาควายลองเบิ่งนะครับบรรยากาศควายมื้อนี้ก็ราคาควายมื้อนี้ก็ ยัง ทรงโตอยู่ค่อนข้าง ถูกนะครับ ค่อนข้างจะถูก ก็มีซื้อขายอยู่เห็นเวียดนามมาสองสามคนพ่อพ่อแม่เขามาครับนี่ นะครับ เห็นเขามาอยู่นี่ ขาเก่าเนี่ยนะครับเนี่ย ขาเก่าเนี่ยนะครับซุ่มเวียดนามเอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาภาพพ่อแม่พี่น้องเบิ่งราคาควายลองเบิ่งนะครับเนาะเบิ่งราคาควายลองเบิ่งนะเนี่ยโอ้ยหนุ่มหน่อยมากนี่ หนุ่มหน่อยอนาคตไกล แม่โตถือโตโตคือตัวแม่ครับนี่ ตัวแม่ ตัวแม่อันบ่ครับโอ้ยปิดเทอมแล้วติลูก ท่านได้ปิดเทอม มวยคือบ่ไปโรงเรียน เป็นผู้ซอยพุ่นผู้ซอยแม่กำนันโอ้ยหลานชายเพิ่นจักบาทครับนี่แม่สาวน้อย นะ จักบาท หนึ่งหมื่นสองพันลดได้ยืนบ่ต่อได้ยืนบ่ ต่อได้เนาะโอ้ยต่อได้หนึ่งหมื่นสองพันมันน่ะเพิ่นห้องให้นายห้อยน้อย มันตัวแม่ย่างดีครับตัวนี้เด้ครับนี่ตัวนี้เด้ ดอน ตัวนี้ก็หมื่นสองคือกัน
การครับราคาน่ะ
ตัวนี้ก็หมื่นสองคือกันครับตัวนี้หมื่นสอง
เอาเป็นคู่กันรถไห้เอาเป็นคู่กันรถไห้
ตัวนี้หมื่นสอง อันแม่ลูกนี่เด้ แม่ลูกจักบาทแม่ลูกใหญ่นี่
ไม่รู้ว่าเศร้าเอ็ด
แม่ลูกลูกแม่ย่างดีสองหมื่นหนึ่งพันบาทแยกก็ได้ เอาทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้สองหมื่นหนึ่งพันบาทนะป้าลูกจักตัวลูกตัวไหนติดแม่นี่
สี่ลูกเดือกลูกลูกแม่ลูกแม่
ลูกตัวที่ ลูกตัวที่ใดติดแม่
ลูกตัวที่สามเนี่ย
ลูกตัวที่สามติดแม่แม่เพิ่นท้องแล้วที
สุดท้ายท้องแล้ว
แม่ท้องแล้วพะนะครับใหญ่อ่างลางอยู่นี่ป้าตัว ห้องสองหมื่น ห้องสองหมื่นเท่าไหร่ครับนี่ นี่แม่ แม่กำนันห้องสองหมื่นเท่าไหร่ก็
สองหมื่นเอ็ดจ้ะ
สองหมื่นเอ็ดพะนะเอาสามตัวนี่ฝากเบอร์โทรแน่นี่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดสี่เก้า
เจ็ดเจ็ดสี่เก้าเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามมึงเอ้ยครับผม
เอาแล้วค่ะเดี๋ยวนะกำลังอ้วนกำลังพี่หยาบ่อืดช่วงนี้
พูดล่ะ พูดรับส่งให้เพื่อนน้ำในเด้อ
จ้า
ครับผมครับเอาเอาสุโขมันครับ รูปล้อนี่เจ้าของคุ้ยกับ แม่สาวหน่อยมันแม่แม่เดียวขึ้นเป็น แม่เดียวถึงให้แม่ลูกนะ แม่เดียวแม่สาวหน่อยครับ แม่สาวหน่อยโอ้สีสันดีเนาะเขาเหลี่ยมมากภาพผลเบิ่งดูมัน ร้านเก่าเจริญอัตลักษณ์ครบหมดตาแต้มแก้มจ้ำ พุ่นขวัญสองทางสอง คู่หนึ่งมันนะครับ ร้านเก่าเจริญพนะครับเขาหางช่วงท้ายดีโอ้เขาหางใหญ่หางเงี้ย หางเงาเลยเขานะครับหางเงาเลยเขาคุณต้น สีดอกเหล้าเหลืองไห้ไห้นะครับเปิดราคาอีกบาทครับนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเป็นเพิ่นห้องไว้ใส่นั่นทีตัวหนึ่ง กล้วยตู้จักบาทครับกล้วยตู้นี่ ห้องหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ห้องไว้ยีซื้อครับนี่กล้วยตู้บ่เป็นท้องเลยทีนี่ ท้องแล้วครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทสำหรับกล้วยเขาตู้เขาแปลกผู้ใหญ่ไปไว้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทตัวนี้กับแม่นบ่
ตัวนี้หมื่นสี่พันห้า
ตัวนี้ตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับกล้วยมีเขาเดียวแต่กี่มีสองเขาอยู่
ต่ำมัน
รถต่ำมัน โอ้อนาคต โอ้ประสบการณ์โชคชน ประสบการณ์โชคชนเขาเหลือข้างเดียวครับนี่ เขาลง หนึ่งหมื่นสี่พันบาท เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่
ห้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ห้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับมาสามตัวนะไอ้น้องมือนี่
สามตัว
มากับผู้เก่ายันว่ามือนี่
มากับพวกเขา
เจ๊บ้านมากับผู้ไม่เปลี่ยนหน้าเรื่อยๆได้เรา คนรูปรอเนาะ ต้องมาคุ้ม เอาสุขโชคกันมานะครับเด้อครับผมครับ ลักปอกปอกเถอะขึ้นแม่ลูกเถอะขึ้นลูกแม่ครับนี่ ลูกเถอะ ลูกแม่ลูกลูกเถอะจักบาทครับนี่ เท่าไรครับ สองหมื่นหนึ่งพันบาทแม่ลูกลูกตัวผู้ครับกล้วยสิลูกสองลูกสามติดแม่นะครับแม่ลูกลูกตัวผู้ สองหมื่นหนึ่งพันบาทพนันลงห้องไว้ได้มาคู่นี่ทีครับ ได้มาคู่นี่ทีเอาฝากเบอร์โทรไว้นะ ศูนย์แปดสาม สองแปดสี่ สามหกสี่หกเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย สองหมื่นหนึ่งพันบาทพนันเป็นห้องครับต่อรถ เอาตัวแม่เอาตัวลูกมันนะครับ เอาตัวลูกมัน ถามเอาตัวลูกมันนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับ ตัวแม่มันตัวลูกมัน มื้อนี้ก็ซื้อขายกันดีครับ จังสี่ก็ฉีดสีไปแล้วครับ ฉีดสีตีเบอร์ไว้แล้ว มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วครับ ไปทางไกลทางไกลแล้วนะครับ ผู้อาบน้ำเห็นคุ้ยก็อาบนะครับ อาบน้ำเห็นคุ้ยก็อาบ มื้อนี้ซื้อขายกันดีครับมื้อนี้ซื้อขายกันดี แม่เขาแปลก แม่เขาแปลกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท แม่เขาแปลกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เหมาพวกหลายหลายแห่ง
คนไปซื้อหลายหลายงัวก็ได้นายห้อยว่ามีแต่ผู้บอกไปซื้องัวคุ้ยก็ได้นะครับ บรรยากาศ ซื้อขาย ขายแล้ว ตัวแม่เหมือนที่พ่อนี่ ตัวแม่ มีแต่แม่สาว แม่สาวเป็นเจ้าไปเลี้ยงครับ ตัวละยักบาทละพ่อนี่ ตัวละสิบสองบ่ครับ ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันบาทห้องไว้ซื้อตัวละหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันบาทเราห้องไว้ซื้อต่อรองได้ กล้วยกล้วยแม่สาว นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันบาทเนาะพอเนาะ ไอพ่อฝากเบอร์โทร ค่าเพิ่นโทรมาต่อราคา เบอร์โทรเบอร์ใดมีบ่ครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์ห้าเจ็ดห้า
ศูนย์ห้าเจ็ดห้า สี่ศูนย์แปด
สี่สามแปด
สี่สามแปดนะครับเอาตัวละหนึ่งหมื่นสามเอ่อหนึ่งหมื่นสองพันบาทโทรมาต่อรองครับพอเราลองมึงนะครับเด้อ เนี่ย ต่อรองได้ครับ ก็ซื้อขายกันดีครับลงรถมากก็จับเลยครับแต่ก่อน อาทิตย์ที่แล้วก็ยัง ซื้อขายยากอาทิตย์นี้ซื้อขายง่าย แม่ลูก ไปไปเที่ยวทางไกลมากเลยทีครับ เฮ้ยใส่ร่วงของเจ้านี่ที่แม่ลูกนี่ที่ แม่ลูกลูกแม่
ตัวเดียวขายแล้ว
เจ้
กล้วยพุ่นเขาจะเอาไป
แม่ลูกลูกแม่นี่ของไผผู้ครับนี่โอ้งามงาม ลูกแม่ย่างดี กล้วยผู้ใดหน่อย แม่ลูกลูกตัวแม่ กล้วยถือไรก็บ่อยากยืน ของไผเพียน
ของผู้นี้ล่ะ
ฮะ
ของผู้นี้ล่ะ
ของเจ้าที่เอาแม่ลูกลูกแม่ย่างดี กล้วยลูกสองที่คือลูกสาม ลูกตัวที่สามติดแม่ครับนี่ โอ้ลูกเพิ่นก็แขนนั่นลั่นดีจ้ะ
สี่หมื่น
เปิดไปสี่หมื่นนะครับเปิดไปสี่หมื่นแม่ก็สูงร้อยสามสิบห้าบวกลบยี่เลยเนาะ สามสิบหกอยู่ครับลูกตัวแม่ย่างดี ลูกตัวแม่ย่างดีแม่ลูกเปิดเยอะบาทครับ
เปิดไปสี่หมื่น
แม่ลูกเปิดไปสี่หมื่น
ขายสามคู่นี่
ต่อต่อได้แม่ลูกเปิดไปสี่หมื่นต่อได้เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ฝากเบอร์โทรเอาเนี่ย
เบอร์โทรจำว่าได้ก็เจีย
ทองก็เกี่ยว
มีเมียแต่เมียถือโทรศัพท์ไปเลย
เนี่ยถือ
เวียดนามมันเข้ามาครับช่วงนี้ สี่หมื่นพนะครับต่อรองได้
เบอร์โทรก่อน
ครับเอาเบอร์โทรก่อนพนะแม่ลูกลูกแม่ย่างดีครับห้องสี่หมื่น กล้วยถึกหน่อยขายดีครับมื้อนี้
ลูกแม่ย่างดี ทางนี้
ครับ เบอร์โทรศัพท์เมียถือได้จำบ่ได้ได้ต้องเปิดโพย
อ้าว
เอาเบอร์ใดครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
สี่ห้าแปดสอง
สี่ห้าแปดสองผู้ใดสนใจก็โทรสอบพ่อพ้นซ้ำสูงคนนะสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคา สี่หมื่นต่อรองได้แม่ลูกลูกแม่ย่างดีนะครับ เบิ่งคุยดอนนะ คุยดอนของมาเดียว เอาเอาแม่ผู้มาคุยดอนน่ะ กล้วยดอน ท่อง ท่องไหมเราทีเดียว
บ่แน่ใจ
บ่แน่ใจเห็นบ่ อืม โอ้มีแต่ตัวปล่อยผ่านลูกมาเมื่อทุกตัวแล้วตัวนี่ บ่แน่ใจว่าท้อง
ลูกมาแล้ว
ตัวละยักบาทละนี่ คู่เนี่ย คู่นี่สามหมื่นเจ็ดพันบาท ตัวร่องเอาคู่น่ะ ไอ้ให้เรามักคุ้ยดอนเรายางวนนี่ สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาท ตัวนี้มันสูงเท่าไรล่ะนี่ ฮะ ร้อยสิบหก ตัวละ หมื่นกว่าๆตัวนี้คู่นี้สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับคู่นี้ สามหมื่นเจ็ดพันบาทคู่นี้ เป็นกล้วยเตียอะไรเยอะตัวนี้ กล้วยเตียอะไรเยอะเอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสองหกครับ
หนึ่งหนึ่งสองหกนะครับเอานี่สามหมื่นเจ็ดพันบาทสองตัวนี่นะครับ
ไปเฮ็ดกล้วยแค่
คือไปเฮ็ดกล้วยเตี้ยกล้วยแก่ได้ สูงร้อยสิบหก ตัวนี้ครับ ตัวนี้สูงร้อยสิบหก กล้วยดอน ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรมันได้ครับเด้อ เจ้าบาทแล้วลุง
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันบาทแม่แม่ม่านหน่อยเด้อเนาะ
จักประมาณ
จักม่านบ่ม่านครับแต่ว่าอ้วนดี เวียดนอนก็สองหมื่นห้าพันบาท แม่สาวนะแม่สาว สองหมื่นห้าพันบาท แม่ลูกนี่ได้พ่อ พ่อแม่ลูกอีกบาทพ่อนี่ แม่ลูกลูกแม่ย่างดีต้นนี่ แม่ลูกลูกแม่ย่างดี จักบาทลุงนี่ แม่ลูกลูกแม่ย่างดีครับ แม่ลูกลูกแม่ย่างดี แม่สูงร้อยสามสิบบวกลบ พ่อพ่อแม่ลูกลูกแม่นี่จักบาทนี่
สามหมื่น
สามหมื่นแม่ร้อยสามสิบอยู่เด้เนาะกล้วยลูกแรกลูกตัวแม่ย่างดีสิ ลูกตัวแม่ย่างดี ลูกตัวเมียอย่างดีสามหมื่นขนาดเราห้องไว้ห้องไว้สามหมื่นนะ ห้องไว้สามหมื่น สามหมื่น เอาพ่อฝากเบอร์โทรไว้นะแม่ลูกนี่
จังซื้อจังได
เอาขอเบอร์โทรนะแม่ลูกสามหมื่น
นี่แม่กับลูก
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
สามเก้า
สามเก้า
หกแปดสอง
หกแปดสองเอาผู้ใดสนใจเบิ่งแม่ลูกสามหมื่นขนาดเราห้องไว้ต่อ นี่
ช่วยแล้ว
ใช้ลูกกล้วยผมสิ
นี่
กล้วยบ้านใดนี่
น้องหวานแม่
ลูกเป็นลูกกล้วยผมสิ
ลูกของเจ้าตัวกวนตัวนี้จังไงลูกตัวพ่อไปตัวนี้พ่อแจ้ไปเท่านี้
อืม
ตัวนั้นมันหายแจ้ไป
ลูกกล้วยเสียงคน
กล้วยบ้านม่วงหวานสิ อันนี้ลุงฮิโร่มึง โอ้โอ้ลูกบอกกันเพชร หลานบักแบง
บ่แม่นตัวลูกข้าเด้อ ลูกข้าอยู่ในนี้เสื่องอยู่ในท้อง ของเจ็ดเดือน พ่อแจ้ไปเสื่องนี่
อืม
เพื่อนแล้วจักเดือน
ผมมีเจ้าแจ้ไปซึ่ง
เออ
บ้านม่วงหวานแถว นาเฮียนมาเบิ่งพอพันธุ์ เอาเว้ยไทย เป็นไข่ย่างลัง ลูกไส้เจ้าสั้นครับ ได้มาตัวเดียวจีครับนี่
ขายเลยพี่
ลูกไส้เจ้าสั้นครับ ไส้เจ้าสั้น เจ้ายักษ์คู่แล้วพี่สอง เจ้าคู่หนึ่งลูกไส้เจ้าสั้น เนี่ยไปไว้ไม่เดียว ลูกไส้เจ้าสั้น ตัวผู้ใหญ่ เนื้อหนังดี เนื้อหนังดีเปิดราคากี่บาทครับนี่ หกหมื่นห้าพันบาทพะนะ ลูกไส้เจ้าสั้นเอ้ยหัว โถหมูขาหนาใหญ่ขาหลังใหญ่ หัวใหญ่ครับ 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 เปิดหกราคาหกหมื่นห้าพันนะครับเป็นห้องไว้ซื้อ หกหมื่นห้า หมื่นห้า
คุณมีขายแล้วไอ้นี่
ขายแล้วทีเอาตัวเถอะฝากเบอร์โทรนะหกหมื่นห้า
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองเก้า
สองสองเก้า
เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งต่อได้เนาะหกหมื่นห้าเนาะต่อได้ต่อได้หกหมื่นห้าพันนะลูกไส้เจ้าสั้นแล้วว่ะ มาเบิ่งแม่ดอนใหญ่ครับแม่ม่าน แม่ท้องเลยที่ป้านี่ สิออกเดือนนี้แหละว่าที่ท้องท้องพ่อ
ท้องพ่อตัวบ้านน้องกุ้งนี่ไหม
น้องกรุงเลยโอ้
อันนึงกุ้งนี่
กุดนั่งทุยเนี่ย
อันนึงทุย
โอ้ท้อง พ่อพันธุ์อยู่บ้านกุดนั่งทุยครับท้องสิใกล้สิออกแล้วที
สิออกเดือนละห้อง
สูงเท่าไหร่เนาะครับร้อยสามสิบเท่าไหร่เนาะ
เกือบสี่สิบครับ
ร้อยสามสิบ เจ้าสี่สิบบวกลบกันนะเพิ่นว่าท้องลูกสองที่ได้ท้องครับ
ครับลูกสอง
ลูกตัวที่สองในท้องท้องใกล้สิออกแล้วนะ ครับพ่อพันธุ์สาย ไดบุครับพ่อพันธุ์เพิ่น ตัวใหญ่ดีอยู่ครับเปิดราคาไว้จักบาทเลย
สามสิบเจ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สี่สิบเอ็ด
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ บัดนี้นี่เด้ครับบัดนี้แม่ดอนนี่เด้
ตัวนี้ เปิดไว้สี่เอ็ดครับ
ตัวนี้เปิดไปสี่หมื่นหนึ่งพันบาทสูงร้อยสามสิบกว่าเด้เนาะ อันนี้ก็ท้องเฮือนติ
ท้องครับ
ท้องเฮือนเปิดราคากี่บาทครับนี่
สี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดครับตัวนี้สี่หมื่นหนึ่งพันบาท ท้องแล้วเราว่าท้องแล้วนะครับ ท้องเฮือนเอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
ห้าสามเก้าสอง
ห้าสามเก้าสองเอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามเบิ่งนะครับ ใช้ได้อย่างไรครับนี่นี่ที่ แม่ลูกที่นี่ให้แม่เดียว ฮะ แม่ลูกแม่เดียว มันกล้องอันนี้ เอาบอสดูกล้อง นะครับ เอาผู้ใด เขามารับชมรับฟังฝากกดติดตามในเด้อครับนี่เด้อนี่เนี่ยบรรยากาศตลาดบ้านเรานางงามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังได้เปรียบเทียบราคาควายใส่กันลองเบิ่งนะครับ นะครับ ให้ให้ของเจ้าสิเนี่ย แม่สาวครับ แม่สาว ไทยคือ เต็มดีแท้เท่าไทยบักนาวตัดที่เขาว่านี่ แม่สาวสิครับ
แม่สาวน้อย
ลูกพ่อใดครับนี่ ลูกเบิ่มพันล้านครับผู้น่ะนาเขากว้างที่สิบสี่เดือน สูงเท่าใดแล้วเนาะร้อยสามสิบ สามสิบกว่าแล้วนะสามสิบบวกแล้วนะครับ ลูกสาวเบิ่มพันล้านขนาดแล้วว่า
เราร้อยห้า
แม่ร้อยห้าสิบสี่หุ่นเด้ครับเนี่ยพุ่นเขาหางช่วงท้ายดีโอ้หางเงาเลยเขาพุ่นนะครับ ท้ายม่นดี หาง อัดดากดีนำ เปิด แม่มันย่างโยนมาครับเป็นลูกสาวเบิ่มนะครับเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไปสี่หมื่นครับ
เปิดราคาไปสี่หมื่นเปิดราคาไปสี่หมื่นบาทต่อรองได้นะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านนำสิบห้าเดือนฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกหนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
หนึ่งห้าแปดเก้าครับ
หนึ่งห้าแปดเก้ามื้อนี้คือจ้องหัวเหลี่ยมมากๆแท้สิไปไสต่อเนี่ย
ก็ได้ไปใส่ครับ
เออฉันยามเย่เราบ่มานำมักลอยเด้เรา นี่ให้พูดล่ะ มื้อนี้ผมเหลี่ยมมากๆเด้เพิ่นน่ะเฮ้ยแต่นาย รอบ่เศร้าเด้ให้ให้ ห้องมาสี่หมื่นพันหาเอาผู้ใดสนใจเองโทรสอบถามต่อรองราคาเราลองเบิ่งดูครับเนาะ นี่นะครับ บรรยากาศตลาดบ้านเรานะงามอำเภอเมือง เอ๊ะ ราคาส่งพร้อมต่อได้เอาโชคๆมันหมานนะครับเด้อ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ได้รับความขอบคุณในช่องฟาร์มมูลชัย พ่อแม่พี่น้องนำมารู้ด้วยสุขุทุกคนด้วยครับเด้อสำหรับมื้อนี้ขอได้รับความขอบคุณสวัสดีครับ